เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ วันนี้เจ้าเหมียวคาบจิ้งเหลนตัวใหญ่มาอวดให้แม่ดูถึงบ้านกันเลยค่ะ แม่มาถึงก็ตกใจกรี๊ดลั่นบ้าน สั่งห้ามเจ้าเหมียวห้ามปล่อยเด็ดขาดนะลูก
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรมา
อย่าไป
ตัวอย่าง
จิ้งเหลน
อ๋อก็นึกว่าตัวอะไร
เออนึกว่างู มันตัวใหญ่มันเอาตัวใหญ่มา
เออ อะไร อะไร
ปกติมันจับตัวเล็กมาวันนี้มันเอาตัวใหญ่มา เร็ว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  ไอ้ของมันจะย้อน
ต่างคนต่างตกใจทำเจ้าเหมียวเผลอปล่อยจิ้งเหลนวิ่งกันทั่วบ้านทำอีแม่หัวใจจะวายวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง จบงานนี้เจ้าเหมียวมีเคลียร์กันยาว ขอขอบคุณคลิปจากช่องครีมมี่โฟร์ทีนด้วยค่ะ และฝากพี่ๆกดติดตามไบรท์ทีวีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความอลเวงของน้องแมวแบบนี้ค่ะ
สนใจติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์นี้เลย